สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะมื้อนี้ กินก๋วยเตี๋ยวเล่นๆพี่น้องครับ กินแก้เซ็งไปนะครับ ก็ มีอีกแนวหนึงนะครับสิเว้าให้พี่ให้น้องเขาฟังนำนะครับ นี่ครับ ได้มาหลายมื้อแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ครีเอเตอร์ทุกคนนะครับ ที่เฮ็ด YouTube นะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอานะครับ ถ้าได้ตัวนี้คือ ขั้นตอนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างสร้างรายได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเบิดแล้วนะครับ นะพี่น้องแซ่บๆนำกัน ชาว YouTube ก็สิฮู้ดีนะครับ สำหรับผู้ใดบ่ทันได้ได้นะครับเร่งเขาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มีหยังก็คอยคอมเมนต์คุยกันเด้อพี่น้อง แต่สิว่า ติดตามมาแล้วติดตามกลับจังซั่นจังซี่อันนี้ก็อย่าเว้าเด้อพี่น้องเด้อมันผิดกฎ คลิปตัวใดสิเด็ดสิดังนะครับจัดลงไปพี่น้อง อย่าให้เขาได้เลื่อนผ่านนะครับให้เขาเบิ่งให้เขาได้หยุดเบิ่งนะครับ แซ่บๆนำกันครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ก๋วยเตี๋ยวต้องผักหลายๆพี่น้องมันแซ่บ สำหรับผู้ใดบ่ทันได้ผ่านนะครับก็เร่งมือเขาเด้อพี่น้องเด้อ คอยศึกษาไปพี่น้อง มือผู้ใดเก่งมาแต่ในท้องครับ ศึกษาเอา ผมเริ่มลงคลิปนะครับ เริ่มเฮ็ดเป็นตู้เป็นตาเนี่ยเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ สองเดือนก็กลัวผ่านครับ เปิดสร้างรายได้ สะสมเหรียญ ลงแน่บ่ลงแน่ครับคลิป ถ้ามันเฮ็ดเอาจริงจังเอาจังนะครับ ก็คาดว่าประมาณห้าเดือนก็น่าจะผ่านนะครับนี่ของของผมเนี่ยก็ล่วงเลยเข้าไปกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกราห้าเดือนก็กว่าครับหกเดือน ก็จะได้ตัวนี้นะครับพี่น้อง คือเครื่องการันตียืนยัน ยืนยันยืนยันยังหูบ่พี่น้องยืนยัน ว่าสะสมเหรียญ เกินสิบเหรียญแล้ว ข้างในก็จะเป็นรหัสนะครับ หกตัว กรอกลงไป เปิดบัญชี ครบร้อยเหรียญนะครับ ได้เงิน ขอบคุณพันสี่ร้อยกว่าซับนะครับ มือซับนี่แหละพี่น้องคุยพี่น้องฟัง คิดว่าสิบ่มีมือนี่ซ้ำครับ แต่ว่าก็ยังยังดีนะครับ สิผ่านมาได้นะครับ ขออนุญาตบาดคำครับพี่น้องครับ <coughs> กลัวจะผ่านนะครับการกรอก ขอบคุณนะครับบาวัน เพิ่นซอยเฮ็ดนะครับพี่น้อง ไปหาบาวันนะครับให้บาวันเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ กรอกให้นะครับพี่น้อง เจ้าของเฮ็ดแล้วกรอกบ่ผ่านกรอกบ่แม่นบ่ผ่านหรอกพี่น้องมันกรอกบ่ฮู้จักหม่องสิกรอก ก็เลยไปหาบ้าวันให้บ้าวันเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ บ้าวันฟันล้อพี่น้อง ฝากช่องเพิ่นนำแหน่ครับ บ้าวันฟันล้อ สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ